ได้ข่าวว่าแรก
อืม
ๆ พี่บีก็มีนอยด์ เพราะด้วยความว่าคุณสามีทำงานหนัก
ใช่ ไม่ค่อยมีเวลา ด ด้วยอะค่ะ คือ คือ อ่า สมัยวัยรุ่น <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอรุ่นราวคราวเดียวกัน ใช่ไหมคะ
อืม
เสร็จแล้วคราวนี้พอเรา เอ่อ มาเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วเขามีภาระหน้าที่ที่สำคัญกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบงานเขาเป็นยังไง
อืม
แล้วเขาแบบเหนื่อยจากงานแล้ว เขาก็อยากจะพักผ่อนบ้างหรืออะไรบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมก็เป็นเรื่องก็ก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
คนทำงานนะครับแล้วโดยโดยเฉพาะมีธุรกิจใหญ่โตแบบนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อก็คงจะต้องมีความเครียดไม่มากก็น้อย
แต่ตอนเราเป็นวัยรุ่นคุณอา เราก็อยากแบบ
<laughs>
อยากกินข้าวแต่อยาก
อ่า
อยากโทรคุย อยากได้ยินเสียง
อยากโทรคุย อยากอยู่ด้วยตลอด อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทั้ง ๆที่เพิ่งโทรไปเมื่อ ห้า นาทีที่แล้ว
เอาเลยเอาเลยเหรอ
แต่ก็จะต้องอยากได้ยินอีก
<chuckles>
เป็นไหมพี่บี
ก็แรก ๆ ก็เป็นนะคะ
เอาจริงเหรอ
เนี่ย
อ๋อนี่เหมือนกันเลยเหรอสองคนเนี่ยเหมือนกันเลยเหรอ
หมายถึงว่า ผู้หญิงอะเนาะแต่ว่าก็จะถามว่าแบบ
อุ๊ย
เออ แบบเรา เอ่อ ว่างเจอกันช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ย คือจะจัดสรรเวลาให้แบบมาเจอกัน
อืม
เขาก็พยายามจัดสรรเวลา
ใช่ไหม
เราก็พยายามจัดสรรเวลาของเราเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คือเราก็ต้องเข้าใจด้วย อืม เราก็ต้องมีความเข้าใจมาก ๆ คือเคยพูดตลอด อะไรอย่างเงี้ย เคยเจอน้องแพทแล้ว ก็คือแบบสมมุติถ้ามีปัญหาอะไร คือหมายถึงว่าเรื่องเล็กก็คือเรื่องเล็ก เราไม่ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
อืม
นึกออกไหมคะ เวลามีอะไรเราก็คือให้จัดการกับอารมณ์และความรู้สึกตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อน ก่อนที่เราจะไปสร้างปัญหาหรือแบบ
ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่
ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
แปลว่าตั้งแต่ที่แต่งงานกันมาห้าปีหกปีเนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะกันเรื่องใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะคือ
อืมเออเออ
หมายถึงว่าเราก็จะมีทะเลาะกันเล็ก ๆ น้อย ๆ ตามภาษา บางทีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันเนาะ
อืม ลิ้นกับฟัน
พูดเข้าหูบ้าง ไม่เข้าหูบ้าง บางทีเราก็เงียบใส่บ้าง
อืม
เขาก็เงียบใส่เราบ้าง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ
อื ม
ก็คือใช้เวลาให้จัดการกับอารมณ์ตัวเองกับทั้ง สอง คนให้ได้เร็วที่สุด
อื
แล้วค่อยให้แบบ
ม
โอเค ถ้าสมมุติมีนิดหนึ่ง แล้วก็โกรธกับคุณอา อย่างเงี้ย แล้วคือเดี๋ยวเขามาคุยด้วยก็ อะ ก็คุย ๆ ไปก่อน <chuckles>
อ๋อ แต่ไม่ใช่จะแบบ
เออ
เออ ไม่ไม่ค่ะไม่
อืมอืม
อันนี้
แต่ว่าไม่ใช่ว่า
อ้อ
ร เวลาเรามีปัญหาอะไรในใจ แล้วเราจะไม่พูด หรือเราจะไม่เคลียร์ หรือเราไม่อะไร เวลาที่มันมีอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยจริง ๆ ก็ต้องคุยกัน
อืม
อืม เราก็ต้องเด็ดขาดว่า เออ ต้องคุยกัน คุณต้องปรับ ฉันต้องปรับนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่คุยกันสามวันเจ็ดวันอะไรนี้
อ๋อ ไม่มีค่ะไม่มี <chuckles>
ไม่มีแน่นอน อืมไม่มีแน่นอนนะ
ไม่มี เพราะว่าเราเป็นครอบครัวแล้วด้วย เสร็จแล้วคราวเนี้ยพอเรายิ่งมีลูกอะค่ะ
อืม
เหรอ
เราก็เลยยิ่งแบบ
อืม
เหมือนแบบ เราก็เลยต้องใช้เวลาอยู่กับลูกด้วย <chuckles>
โอ๊ยแล้วหล่อมาก โอ้หล่อม
เออ
ค่ะ ชื่อน้องวินเซนต์ค่ะ
าก
ตอนนี้ประมาณสอง
แล้ววินเซ
ขวบกับ สาม เดือนนะคะ เดือนนี้
โอ้โฮ กำลังน่าหลงใหลเลย
เร็วมาก
กำลังช่างพูดช่างจาเลยค่ะ คือคุณพ่อนี่คือพอเวลากลับจากที่ทำงานปุ๊บนะคะ คุณพ่อก็จะแบบไม่คุยงานไม่ดูมือถือ แล้วก็เวลาทั้งหมดคือเลี้ยงดูวินเซนต์อย่างเดียวเลย คือหากิจกรรมให้ลูกเล่น
น่ารักเนาะ
โอ้
รู้ว่าลูกชอบไดโนเสาร์ก็ไปหาซื้อชุดไดโนเสาร์ให้ แต่งตัวชุดไดโนเสาร์ลงไป เพื่อลงไปเล่นกับลูกแล้วให้ลูกเซอร์ไพรส์ดีใจ
โอ
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะหรือแบบอ่าน
้
อืม
หนังสือนิทานให้ฟังหรือพาเข้านอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ๊ย
เออน้องวิน
อุ๊ยน่ารักม
ตายๆ
เซนต์นี่คือแบบ
าก
อือฮึ
ก็คือจะอ้อนทั้งคุณพ่อคุณแม่ คือบางทีตื่นมา อย่างวันเนี้ยตื่นมา หม่ามี้ ปะป๊าเขาลงไปอาบน้ำก่อนไงคะ อา เดี๋ยวหม่ามี้อุ้มลงไป ไม่ ๆ ให้ปะป๊าอุ้ม
นี
อื่
ติดพ่อแล้ว
ม
ติดพ่อเข้าทางแล้วค่ะเข้าทางเข้าทางเขา <chuckles>
อะฮะ เข้าทางเขา <laughs> เออ ๆๆ
โอ๊ยดูส
เอิอ
เพราะว่าพี่กรณ์จะชอบเล่นกับลูกด้วยอะค่ะ เป็นแบบ เป็นผู้ชายแล้วเล่นแบบแมน
ดีจังเลย
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆเด็กผู้ชายผู้ชาย
ดูแบบ มีความสุขอะ พี่บีอยากมีสักกี่คนคะ?
ใช่ไหม?
จริง ๆ อยากมี สี่ คนค่ะ
อ
อืม จืริง ๆ อยากมี
ม
สี่ คน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอายุเยอะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเหลือ สอง หรือไม่ก็ สาม เดี๋ยวเราจะดูอนาคตกันอีกทีหนึ่ง
อือฮึ